สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรศักดิ์ชัดทุกลีก อยู่กับผมตั้มจิระศักดิ์มาดูผลงานในหมู่บ้าน 5 วันที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ผลประกอบการถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี เรียกว่ามาตามนัด เพื่อนๆท่านไหนอยากเข้ามาอยู่หมู่บ้านเดียวกัน เจอกันได้ที่ @tj ตอง7เข้ามาลุยด้วยกันครับ วันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้ผมจัดมาให้ 3 คู่ที่น่าสนใจมาฝาก เริ่มจากพรีเมียร์ลีกนัดที่ 18 ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ด คู่ที่ 2 ลอนดอนดาร์บี้แมตช์คริสตัลพาเลซเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ปิดท้ายที่เซเรียอาอตาลันตาเปิดบ้านรับจ่าฝูงอินเตอร์มิลาน มาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกคู่แรกครับซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดสถานการณ์ตอนนี้ซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับ 7 มีลุ้นพื้นที่ยุโรปเต็มตัวครับ ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 16 กำลังดิ้นรนหนีโซนตกชั้นอย่างหนัก เรามาดูราคาในตลาดกันก่อนครับ ตลาดเปิดมาที่เสมอหรือราคาศูนย์ครับ ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านอยู่ที่ประมาณ 0.93 ตลาดมองว่าเกมนี้ออกได้ 3 หน้าเลยครับ แต่เจ้าบ้านแอบได้เปรียบนิดๆ ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ตลาดคาดการณ์ว่าจะเป็นเกมที่ระวังตัวกันพอสมควร ซันเดอร์แลนด์มีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่งมากครับ 8 นัดในถิ่นตัวเอง พวกเขายังไม่แพ้ใครเลย ชนะ 5 และเสมอ 3 ครับ ผลงาน 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการ ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ไม่แย่มากนัก พานักลงทุนเข้าวินได้ที่ 70% ขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดมีปัญหาเกมเยือนอย่างรุนแรง แข่ง 8 นัดนอกบ้านแพ้ไปถึง 6 นัด และชนะได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ผลงาน 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการ ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 แต่ช่วงหลังเริ่มมีความมั่นใจไม่แพ้มา 4 นัดติดแล้ว ส่วนสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ถือว่าสูสีครับ ถ้าเราดูที่เกมรับซันเดอร์แลนด์มีโรบินรูฟส์เป็นผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้ครับ เขามีสถิติเซฟเฉลี่ย 3.5 ครั้งต่อเกม ซึ่งสูงเป็นอันดับ 2 ของลีกเลยครับ ส่วนลีดส์แม้จะอยู่อันดับล่าง แต่เกมรุกเขาน่ากลัวนะครับ ยิงเฉลี่ย 1.7 ลูกต่อนัด แต่เกมรับก็น่าเป็นห่วง เพราะเสียเฉลี่ยถึง 2 ลูกต่อนัดครับ สภาพทีมเจ้าบ้านนัดนี้จะขาดลุคโอนีนที่ติดโทษแบน รวมถึงผู้เล่นอีกหลายคนที่ไปรับใช้ทีมชาติ แต่แกนหลักอย่างชาก้าและเลอเฟยังอยู่ครบ ฝั่งลีดต้องระวังโดมินิกคาเวตเลวินให้ดีครับ ตอนนี้ฟอร์มฮอตมาก ยิงมา 5 นัดติดต่อกันในลีกแล้วครับซันเดอร์แลนด์น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เน้นครองบอลและเพรสซิ่งกลางสนามครับ ส่วนลีดส์น่าจะใช้ระบบ 3-5-2 เน้นบอลครอสจากริมเส้นให้คาเวตเลวินจบสกอร์ครับ จุดตัดสินคือพื้นที่หลังวิงแบ็กของลีดส์ครับ ถ้าซันเดอร์แลนด์โต้กลับเร็วได้แม่นยำลีดส์มีสิทธิ์พังได้เลย ผมมองว่าซันเดอร์แลนด์ที่เหนียวแน่นในบ้านไม่แพ้ใครเลย อันดับก็ดีกว่าเยอะ แถมยังได้เล่นในบ้าน แต่ทำไมตลาดเปิดมาไม่มีกำแพง ผมคิดว่าแปลกนะครับ ถ้าทรงแบบนี้ผมเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือน วัดใจกันหน่อยครับ ช่วงหลังเริ่มมั่นใจ ล่าสุดถล่มคริสตัลพาเลซมา 4-1 ข้ามมาดูดาร์บี้แมตช์กรุงลอนดอนกันบ้างครับคริสตัลพาเลซเปิดโซเฮิร์สพาร์คเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นัดนี้เตะกันคืนวันอาทิตย์เวลา5ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ตลาดเปิดมาตอนนี้พาเลสมีกำแพง 0.25 กำแพงสูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 และยังนิ่งอยู่ ค่าน้ำเอนไปทางต่ำ ส่วนราคาพูลเอนไปทางเจ้าบ้านนิดหน่อยครับ มาดูสถานการณ์ของทั้งสองทีมกันครับ เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซแข่ง 17 นัด ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 26 แต้มอยู่อันดับ 8 ผลงานในบ้าน 8 นัด ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 2 ถือว่าในบ้านแพ้ยากพอสมควรครับ ข้ามมาทางฝั่งสเปอร์แข่ง 17 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 7 มี 22 แต้ม อยู่อันดับ 14 ผลงานนอกบ้านดูไม่แย่มากนัก 8 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 แต่ผลงาน 6 นัดล่าสุดเริ่มเสียทรง ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 นัด สถิติการเจอกันช่วงหลังน่าสนใจมากครับ แม้ภาพรวมสเปอร์จะชนะมากกว่า แต่ 2 นัดล่าสุดที่เจอกันพาเลสชนะรวดและไม่เสียประตูเลยครับ นี่คือสัญญาณบอกว่าพาเลสเริ่มจับทางสเปอร์สได้แล้วครับ ด้านสถานความพร้อมของแต่ละทีม ปัญหาใหญ่ของสเปอร์สในนัดนี้คือคริสเตียนโรเมโรกองหลังตัวหลักติดโทษแบนครับ นี่คือหัวใจในเกมรับที่หายไปเลยทำให้วานเดเฟนต้องแบกภาระหนักขึ้นครับ ส่วนพาเลสเองก็น่าเป็นห่วงเรื่องความฟิตของมาเตต้ากองหน้าตัวเก่งครับ ถ้าเขาลงไม่ได้ มิติการพับบอลในแดนหน้าจะลดลงทันที พาเลสจะเล่นในระบบ 3-4-2-1 เน้นรับให้แน่นแล้วรอสวนกลับเข้าพื้นที่หลังแบ็คครับ ส่วนสเปอร์สน่าจะมาในระบบ 4-4-2 เน้นบอล direct ขึ้นหน้าให้เร็วที่สุด เพื่อโจมตีวิงแบ็กที่ดันสูงของพาเลสครับ เกมนี้สเปอร์จะมาเปิดเกมรุกใส่แน่นอนครับ แต่ด้วยเกมรับที่ขาดโรเมโร และสถิติที่เสียประตูเฉลี่ย 2 ลูกต่อนัดในช่วงหลังทำให้พวกเขามีโอกาสโดนพาเลส2คืนได้ง่ายๆครับ นต้ามองว่าพาเลสได้เปรียบในบ้าน และสถิติช่วงหลังที่ข่มอยู่เล็กน้อยครับ กำแพง 0.25 แบบนี้ วางเจ้าบ้านพาเลสน่าลุ้นกว่าครับ ปิดท้ายกันที่กัลโช่เซเรียอิตาลีครับอตาลันตาทีมอันดับ 9 เปิดบ้านรับจ่าฝูงงูใหญ่อินเตอร์มิลาน เกมนี้เตะเวลาตี 2:45 นาทีครับ คู่นี้ตลาดเปิดมา อินเตอร์มิลานบุกมามีกำแพง 0.5 ตลาดให้เครดิตจ่าฝูงสูงมาก ส่วนกำแพงสูงต่ำเปิดมาที่ 2.75 ค่าน้ำเอนไปทางต่ำ ตลาดมองว่าอาจยิงกันไม่เยอะ มาส่องฟอร์มของทั้งสองทีมกันครับ เจ้าบ้านอตาลันตาแข่ง 16 นัด ชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 4 ผลงานในบ้าน 8 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 1 ส่วนทางจ่าฝูงอินเตอร์มิลานแข่ง 15 นัด ชนะไปถึง 11 นัด ผลงานนอกบ้านดุดันเหมือนกัน 7 นัด ชนะ 5 แพ้ 2 สถิติการเจอกันคู่นี้ อินเตอร์ข่มมิดด้ามเลยครับ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันอตาลันตาไม่ชนะเลยแม้แต่นัดเดียวครับ อินเตอร์ชนะไป 8 และเสมออีก 2 นี่คือสถิติที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะเจ้าบ้านแน่นอนครับ แผนการเล่นที่คาดอตาลันตาจะมาในระบบ 3-4-2-1 เน้นการใช้กองหน้าตัวใหญ่อย่างสกามาก้าคอยพักบอลครับ ส่วนอินเตอร์จะใช้ระบบ 3-5-2 ที่สมดุลที่สุดในลีกตอนนี้ครับ จุดชี้ขาดคือพื้นที่ริมเส้นฝั่งซ้ายของเฟเดริโก ดิมาโกวิงแบ็กจอมบุกของอินเตอร์ครับ ถ้าอตาลันตาปิดพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ เกมรับพวกเขาพังแน่นอนครับ อินเตอร์มิลานมีเกมรับที่เสียประตูเฉลี่ยเพียง 0.8 ลูกต่อนัดครับ ขณะที่อาตาลันตายังมีช่วงที่กองหลังหลุดตำแหน่งบ่อยครั้ง ด้วยคุณภาพทีมและความนิ่งในการลุ้นแชมป์ผมเชื่อว่าอินเตอร์จะทำได้ดีกว่าครับ แม้จะไปเยือนแต่อินเตอร์มิลานยังดูดีกว่าทุกมุมครับ กำแพง 0.5 ถือว่าไม่แพงสำหรับทีมจ่าฝูงที่สถิติคมขาดขนาดนี้ อินเตอร์บุกมาไม่แพ้แน่นอนครับ สรุป 3 คู่คืนนี้กันอีกรอบครับ คู่แรกอยู่ฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดลุ้นผลชนะหรือเสมอครับ คู่ที่2คริสตัลพาเลซสถิติช่วงหลังดีกว่าสเปอร์สที่ขาดกองหลังตัวหลัก คู่ที่3อินเตอร์มิลานจ่าฝูงที่สถิติข่มอตาลันตาแบบ 100%และสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจทรรศนะเพิ่มเติม เจอกันได้ในหมู่บ้าน @tj ตอง7เข้ามาลุยกันได้เลยครับ ถ้าคุณชอบวิเคราะห์บอลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์คุยกันหน่อยครับว่าใน 3 คู่นี้เชียร์ทีมไหนกันบ้าง หรือมีความเห็นต่างยังไง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ